วันนี้นะคะมูลนิธิบ้านพุทธลักษณ์ร่วมกับทีมคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลก็มีภารกิจขึ้นสู่ม่อนดอยที่อำเภออมก๋อยกันค่ะ
ไฮไลท์ของการเดินทางมาณสถานที่แห่งนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นทางที่ลาดชันมากตักถ่ายนะก่อนเร็วๆให้ดูรถข้างหน้า ว่าตั้งฉากขนาดไหน ไปเลยนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะถึงสำนักสงฆ์บ้านกองป๋อเหนือแล้วนะครับ หลังจากที่เราขยกกระเยกกันมาเกือบ2 ชั่วโมง สวัสดีครับ
ในครั้งนี้นะคะก็ต้องขออนุโมทนากับคุณแม่หมุยเตียงแซ่จึง คุณชัชยาโตศิริวัฒนานนท์และครอบครัว ที่ได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพหลัก ร่วมกับมูลนิธิบ้านพุทธรักษ์และทีมคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกล เพื่อน้อมถวายพระแก้วมรกตปางฤดูร้อนหน้าตัก 50 นิ้ว และศาลาปฏิบัติธรรม ณ สำนักสงฆ์บ้านกองป๋อเหนือ อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนน้อมเอาความรู้สึกนี้เข้ามาในใจนะครับ น้อมเอาความงดงามขององค์พระพุทธรูปพระแก้วมรกตปางฤดูร้อนองค์นี้มาไว้ในใจ น้อมเอาเสนาสนะหรือศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้เข้ามาไว้ในใจ พร้อมแล้วกล่าวตามนะครับ อิมัง มะยังพันเต พุทธรูปัง สาลังธรรมสภายะ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
องค์พระงามมากค่ะ
องค์พระแก้วสวยมากเลยค่ะ
หนูจะมากราบบ่อยๆเลยค่ะ
อิ่มใจสุขใจปลื้มปิติค่ะที่ได้ขึ้นมา
ศาลาสวยมากค่ะ จะมาปฏิบัติธรรมค่ะ
จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ครับ
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญนี้ค่ะ
อนาคตข้างหน้าสถานที่ที่นี้ก็จะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและก็เขาก็จะมาปฏิบัติธรรม มาเข้าค่ายคุณธรรมเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านละแวกนี้ ขออวยพรให้คุณโยมเนาะมี มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเนาะเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตข้างหน้าในที่ทั้งสี่อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรยายไว้นะก็ที่ข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างขวาก็เจอแต่สิ่งที่ดีค้ำชู เราให้เจอสร้างแต่คุณงามความดี สร้างทำบารมีให้ได้มรรคผลนิพพานในอนาคต เจริญพร
ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรู้และมีส่วนในบุญนี้ อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ